เปิดคลิปแรกด้วยการแข่งขันเรือสะเทินน้ำสะเทินบกสุดดุเดือดเลือดพล่าน ดริฟอย่างโหดเหมือนโกรธครูคณิตศาสตร์ ไม่ว่าจะก้าวไปทางไหนก็กรอบเชียว เพราะว่าพื้นดินแห้งแกร็งแตกระแหงไปหมดเลย ไปชมการทดลองฟองพุ่งพรวดแบบ advance กันครับ จังหวะนี้รีบหนีให้ไวเลย อื้อหือพุ่งแรงจะนับ ขนมปังสีแบบนี้น่าจะเป็นรสช็อกโกแลตนะครับ หรือไม่ก็กาแฟ โอ้ อันนี้เซอร์ไพรส์ ข้างนอกเหมือนรสช็อกโกแลต แต่ข้างในนี่เหมือนรสวานิลา Ready go โอ้โห สูสีมาก ให้ตายเถอะ ชนะกันแบบเชือดเฉือนแค่เสี้ยววิเอง ก้อนผลึกสีสันสวยงามที่เห็นอยู่นี้ น่าจะเป็นหินคริสตัลควอตซ์นะครับ อะไรกันนี่ ดูเหมือนว่ามันจะเปลี่ยนสีเองได้ด้วยนะครับ อัศจรรย์ใจแท้ โอ้โห ท่ากินน้ำอย่างเท่ เห็นแล้วผมนึกถึงท่าของนักร้องเพลงร็อกที่กำลังจับไมค์ร้องเพลงอะ feel นั้นเลย ว้าว ทำ bubble ring ขึ้นมาได้อย่างกับโลมาเลย จังหวะนี้คือถ่ายได้สวยมาก Wonderful เป็นบ้า ที่นี่คือที่ไหนกันครับ มองไปทางไหนก็เจอแต่บอลลูน วุ้นสีน้ำตาล ถูกตัดด้วยเครื่องมือตัดสุดแปลก ตัดออกมาแล้วคล้ายเส้นลอดช่องสิงคโปร์เลย ถ้าใส่น้ำแข็งด้วยแหลมเลยนะเนี่ย นั่นมันคือเครื่องออกกำลังกายเหรอ แม่เจ้า ใครยุ่มเป็นแมงมุมเลย แค่เห็นพี่เขาเล่นก็รู้สึกปวดเกร็งไปทั้งล่างแล้ว ถ้าไม่แกร่งจริงนี่หมดสิทธิ์เล่นเลย Adorable ไอเดียน่ารักมาก ราวกับว่าตึกนี้มีแต่ตุ๊กตาหมีอาศัยอยู่ โอ้ ทุ่งดอกไม้มีไฟ มันช่างงดงามตาตรึงใจอะไรอย่างนี้ ยิ่งดึกยิ่งสวย แม่ ไอเราก็นึกว่าตัวอะไรซะอีก ที่แท้ก็คือเต่าที่ถูกปกคลุมไปด้วยตะไคร่น้ำ มองผ่านๆคล้ายวิกผมเลย ไม่ได้การแล้ว ต้องซิทอัพลดน้ำหนักซะหน่อย เดี๋ยวเสียชื่อแมวที่อยู่ฟิตเนสหมด อึบ อึบ เฮ้ย อึบ อึบ เอากะละมังสีทองมาทำลวดลายเหรอ โอ้ ไม่ใช่กะละมัง แต่เป็นอ่างล้างหน้า ถึงผมจะไม่ได้เอาเสียงคลิปมาด้วย แต่ไม่ต้องห่วง เพราะผมสามารถทำเสียงให้ได้ เป็นไงล่ะ ไม่เหมือนเลยละสิ ขนอะไรมาเยอะแยะเลยครับเนี่ย แม่เจ้า มีการใช้เครื่องอัดเข้าไปอีก บรรทุกอะไรมาเนี่ย อยากรู้จริง ถุงไม่แตกเหรอ เออ อันนี้ดี ดูดเก็บใบไม้แห้งขึ้นไปเลยครับ ไม่ต้องไปกวาดใส่ที่โกยก่อน แล้วค่อยไปโกยลงถังอีกที มันเสียเวลา อือหือ เห็นดอกสว่านกำลังเจาะทะลวงชัดเจนเลย ฟินเบาๆ เอาอีกจักทีดีกว่า อืม น่าจะเป็นการผลิตเส้นมักกะโรนีนะครับ เอ้ามักกะโรนีนี่ไม่ใช่คนที่ป่าวประกาศให้คนมาทำบุญที่วัดเหรอแหม นั่นมันมัคคนายก What is that? เห็นแล้วผมนึกถึงไข่แมงดาทะเลเลยครับ อย่างเหมือน แต่พอซูมออกมาแล้ว คล้ายพวกทรายมหัศจรรย์เลยครับ เมนูอีหยังวา มันดูคล้ายไข่หอยเชอรี่เลยครับ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ เอามาบี้แบบนี้ พี่นี่ขนลุกเลย อุ้ย ฝุ่นควันน่ากลัวมากคุณผู้ชม มันแบบบุ๊บบับบุ๊บบับเลยอะยังกับควันไฟไหม้ ใช้ทำอะไรอะนึกไม่ออกจริงๆ เม็ดเม็ดสีน้ำตาล คล้ายพวกอาหารเม็ดเลยครับ แต่ไม่น่าจะเป็นโรงงานผลิตอาหารเม็ดนะ และก็ไม่น่าใช่ของที่กินได้ น่าจะเป็นการดำนาหรือเปล่า หืม โอ้ไม่แล่นตา ร่วงลงมาปักโครนเลย เป็นขั้นตอนการจัดสำรับไพ่ใส่กล่องนะครับ โอ้โห ฝีมือการกรีดไพ่ไม่ธรรมดาเลยนะ เคยเป็นเจ้ามือป๊อกเด้งมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย หยอกๆนะครับ อะไรครับเนี่ย แค่ดูรองเท้าแตะของใครก็ไม่รู้อ่ะ ไหลไปกับน้ำฝน ก็ทำให้ฟินได้ล่ะ ผมไม่อาจจะสรรหาคำไหนมาบรรยายถึงความงดงามของชุดเจ้าสาวนี้ได้เลย คำว่าเลิศเลอ perfect ยังน้อยไป เรียกว่าเป็นการแกะลายพรมก็ได้มั้งนะ ดีใจด้วย คุณได้รับกุ้งหนึ่งหยุมมือ เห็นแล้วอยากกินกุ้งถังเลย ใครมาเล่นว่าวแถวนี้เนี่ย เอ้า นั่นมันเต็นท์นี่หว่า อ๋ออ๋อ <laughs> ทำเหมือนว่าอยู่ในเต็นท์ที่ปลิวเมื่อกี้สินะ <laughs> อือหือ ยืนกันเป็นบอยแบนด์เชียวนะแหม่ ชักจะเหิมเกริมใหญ่แล้วสุนัขพวกนี้ แป้งน่ารักจัง ทำเป็นรูปอีโมจิ อีโมติคอนซะด้วย ไอเดียดีมีจุดขาย ว่าแต่ว่าขายอะไรเนี่ย จะว่าโรตีก็ไม่น่าใช่นะ เพราะเครื่องเยอะมากเลย อุบละเพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าออดี้เขาผลิตจักรยานด้วย ว่าแต่ออดี้นี่ใช่กาแฟปะ นั่นมันเบอร์ดี้ หนึ่งในใจคุณ ว้าว น้องแมวตัวนี้มีตาสองยาย เอ้ย ตาสองสี ดูดีมีชาติตระกูลมาก เออ นี่มันคือสเก็ตบอร์ดสำหรับไททันหรือเปล่าครับเนี่ย ใหญ่ขนาดนี้อย่าว่าแต่จะเล่นท่าเลย แค่ไถให้ได้สักร้อยเมตรก็หอบแล้ว ล้ำจริงๆนะตำรวจที่นี่ ขี่เซกเวย์มาเป็นขบวนเลยเชียว อันนี้คือให้ไปเลยหรือเปล่าครับ หรือว่าให้ยืมเฉยๆ เรียกว่าเป็นรถประจำตำแหน่งได้ไหมเนี่ย ตัดหิมะ ยังกะตัดเค้ก ถ้าราดน้ำแดงด้วยนี่แหลมเลย ถุยไม่ใช่น้ำแข็งใส แม่เจ้า เอาแมงกะไซมาใส่ body เจ็ตสกี เท่อีหลี เผลอๆนี่อาจจะขี่ในน้ำได้ด้วยนะครับเนี่ย เออ น่าจะขี่สบายนะ ด้านหลังเป็น iPhone สิบสาม Pro Max แต่ด้านหน้าเป็น iPhone สิบสาม Pro หมก <laughs> คว้านเนื้อผลไม้อะไรเป็นก้อนกลมน่ะ จะว่าเป็นแอปเปิลก็ไม่ใช่แน่ๆ เนื้อสีเหลืองแบบนี้ นี่คือปลาบินนะครับ รู้จักไหมครับที่เป็น leader วง ที บาย ที ไง นั่นซูบิน มุกเฉพาะกลุ่มก็มา โอโยโย นี่มันแท่นน้ำดื่มสาธารณะบ้านเขาเหรอ ดูดีอะแก ทำจากหินซะด้วย การติดแทททูบนร่างกายนี่มันมีเกลื่อนและมันธรรมดา ต้องนี่ติดแทททูบนเส้นผม นี่มันคือการปฏิวัติวงการทำสีผมเลยนะครับเนี่ย เลิศมากแม่ ถึงแม้ว่าเขาจะใช้พู่กันอันเท่านี้ แต่สามารถระบายสีบนจานได้อย่างไร้ที่ติ ไม่เลยออกนอกเส้นเลย ราวกับใช้พู่กันอันเล็กก็มิปาน นี่มันเครื่องเล่นอะไรกันนี่ โอ้โหเฮ้ย ไปท่านี้เลยเหรอ ยังกับซูเปอร์แมน แค่เริ่มก็เสียวแล้ว โอ้ เป็นการนำโฟมมาตัดนะครับ ให้มีรูปทรงเหมือนแจกัน เพื่อเอาแจกันใส่เข้าไปนะครับ ช่วยกันกระแทก โอ้ ถึงจะเห็นลายบนเหรียญไม่ค่อยชัด แต่น่าจะเป็นเหรียญสิบบาทบ้านเรานะครับ ว่าแต่ทำไมไม่ใส่ถุงมือหน่อยล่ะครับ เดี๋ยวก็โดนเหรียญสิบบาท เลือดออกหรอก บีบสีขาว รวมกับสีสะท้อนแสงเหรอ แล้วก็ป้าย ป้าย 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 เพลินเฉย น่าจะเป็นการเอาลวดเหล็กนะครับ มาพันรอบโครงเหล็ก เพื่อเอาไปทำเป็นโครงเหล็กเสาคอนกรีตหรือเปล่า ยาวไปยันนูน ไม่แน่ใจว่ามันคือแม่พิมพ์หล่อท่อเหล็กหรือเปล่านะ ใครรู้ก็มาบอกกันบ้างเด้อ นี่มันเอาแถวบนตัวหนึ่งครับ ถุยไม่ใช่เครื่องบดปลาหมึกแห้ง เหมือนหมีแห้งเลยอะ เฮ้อ โอ้ my god ทุ่มยางรถแท็กเตอร์ปลิวเลย แกร่งโคตร พยายามจะมองให้มันน่ารักแล้วนะ แต่ไม่ไหวจริงๆ ขนาดเจอหนอนตัวเล็กๆ ผมยังหยือเลย นี่ตัวเท่ารีโมททีวี กูตาย ปกติที่เคยเห็นนะครับ เขาจะใช้เครื่องมือเฉพาะในการแกะเมล็ดข้าวโพด แต่คลิปนี้ไม่ต้องเลยครับ เครื่องมงเครื่องมือ ใช้มอไซค์นี่แหละแกะ คิดได้ยังไง เทคนิคแพรวๆยิ่งนัก ใช้ตรงอุ้งมือ ลากไปตามขอบจาน แล้วจับพู่กันไว้ให้นิ่ง ทำให้วาดเส้นได้ตรงแนวเลย นี่ถ้าไม่คลี่ออกมา ผมดูไม่ออกเลยนะว่ามันคือกางเกงสเตย์อะ What ดีไซน์ก๊อกน้ำแอบหลอนนะเนี่ย ว่าแต่ทำไมน้ำถึงเป็นสีแดงอย่างนั้นล่ะ อืม อือหือ โอ้โห อุบะ พับแผ่นพับอย่างโปร เหมือนเจ๊เกไม่ได้เล็งเลยอะ ทำไปโดยสัญชาตญาณประสบการณ์ กินองุ่นเฉยๆโลกไม่จำ ก็กินใต้น้ำโชว์ไปเลยสิครับ ต้องเอาหินทับไว้ด้วยนะ เดี๋ยวตัวลอยขึ้นมา ทำท่ากินได้เป็นธรรมชาติมาก อย่างกับกินบนบก โบ๊ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันเนาะ เรียงเต็มเตาอย่างสวยงาม คงไม่ต้องบอกนะครับว่าขายดีขนาดไหน ดูจากสร้อยที่ใส่ก็น่าจะรู้ How to ทำมีดร้อนแบบง่ายๆ โดยใช้ใบมีดคัตเตอร์และไฟแช็ก เหมาะแก่การเอามาใช้ตัดพวกพลาสติกหรือว่าโฟมเป็นอย่างยิ่ง ง่ายปะล่ะ ที่เห็นผิวน้ำมันขยับยุบยับยุบยับขนาดนั้น ไม่ใช่ว่าฝนตกนะครับ แต่มันเป็นการขยับของตัวอะไรสักอย่างจำนวนมหาศาลเลย น่าจะเป็นปลาตัวเล็กๆ ไปดูการตัดแผ่นไม้ให้เป็นวงกลมขอบมนกันครับ ชวิง เป็นการเทน้ำเข้าไปที่ช่องว่างระหว่างแผ่นกระจกหรือเปล่าครับ ไปชมการสร้างงานศิลปะสุดอลังการจากการกวาดพื้นกันครับ ตอนซูมใกล้ๆไม่เท่าไหร่ แต่พอไกลๆแล้ว ว้าวมาก ฝีมือสุดจัดประหลัดบอกจริงๆ ขนาดเอาลูกกลิ้งทาสีมาต่อไม้ยาวขนาดนี้ ก็ยังสามารถทาสีเป็นรูปตัวอักษรจีนได้อย่างงดงาม ไปดูการทำความสะอาดแผงโซลาร์เซลล์กันครับ เครื่องทำความสะอาดเขาโหดจริง ถูทีเดียวคือจบครบทั่วทุกแผ่นเลยมั้งเนี่ย ไปดูการทำกระบวยจากไม้กันครับ น่าจะเป็นไม้ไผ่แหละ ชวิง อ่ะฮือ เทข้าวโพดยังกะเทดินถมที่ เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน